สนับสนุนโดย Exim Bank สนับสนุนมากกว่าการส่งออกโทร ศูนย์ สอง หก หนึ่ง เจ็ด สอง หนึ่ง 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 เอ เจ ดี วี ดี Home Theater พระเอกตัวจริง เอ็กโกกรุ๊ป บริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชน ต้นแบบต้นทาง โรงไฟฟ้าสีเขียว ดี แท็ก Feel Good
ประเด็นใหญ่ของเกาหลีเหนือก็คือว่าใครจะมาสืบทอดอำนาจเป็นการคาดการณ์ในแวดวงการเมืองระหว่างประเทศมาหลายปีครับก็เดากันไปเดากันมาแต่ว่าผมก็ต้องนับถือพวกนักวิเคราะห์ต่างประเทศทั้งตะวันตกทั้งในเกาหลีใต้ทั้งในญี่ปุ่นนะ ก็ถูกต้องพอสมควรนะเพราะว่าข่าวแต่ละกระแสที่มาเมื่อสัก ห้าหก ปีก่อนเนี่ยก็จะบอกเนี่ยจะต้องเป็นลูกคนใดคนหนึ่งที่จะมาสืบทอดอำนาจต่อจากคิม จอง อิลก่อนหน้าที่คุณวินารัตน์ไปเกาหลีเหนือเนี่ยไม่เคยเห็นรูปปัจจุบันของลูกชายคิม จอง อิลคนนี้เลยอะจนกระทั่งใกล้ๆจะมี งานพาเหรดใหญ่เท่านั้นเองและนี่แหละคือสิ่งที่ยืนยันได้ว่าการสืบต่ออำนาจทางการของเกาหลีเหนือนั้นจะมาจากผู้ก่อตั้ง คิม อิลซุงให้ลูกคือคิม จอง อิลให้ลูกต่อไปคือคิม จอง อุนตัวคิม จอง อิลนั่นคุณวินารัตน์ไปเห็นด้วยตัวเองก็คงจะยืนยันว่าป่วยแหละนะครับเพราะว่าสีหน้าท่าทางก็ค่อนข้างจะอ่อนเรี่ยวอ่อนแรงไป แต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าเขาก็ได้ยืนหยัดต่อสู้กับสหรัฐมาตลอดชีวิตตั้งแต่คุณพ่อให้มาเป็นหัวหน้านะครับทุกวันนี้เขาไม่เรียกเป็นประธานาธิบดีเพราะตำแหน่งประธานาธิบดีตลอดกาลให้กับคุณพ่อไปแล้วเขาเรียกเป็น ผู้นำสูงสุด Supreme Leader หรือว่าจะเรียก Dear Leader ใช่ไหมผู้นำ
น่ารักหน่อย
อ่า Dear Leader
Dear Leader
อืมจริงๆแล้วก็เกิดที่ไซบีเรียนะครับที่สหภาพโซเวียตเพราะว่าคิม อิลซุงตอนนั้นเนี่ยไปเป็นทหารสู้กับญี่ปุ่นอยู่ที่นั่น ก็ ลูกก็ไปคลอดที่นั่นแต่ว่าเกาหลีเหนือเนี่ย จะบอกว่าคิม จอง อิลเกิดที่เกาหลีเหนือฉะนั้นประวัติศาสตร์ทางการเนี่ยจะบอกว่าผู้นำเขาเกิดในบ้านเขาไม่ได้เกิดที่ต่างประเทศเรียนที่มหาวิทยาลัยคิม อิลซุงซึ่งโด่งดังที่สุดนะครับเรียนทางด้านเศรษฐกิจการเมืองก็คือเรียนมาร์กซิซึมนี่แหละ สาขาย่อยก็เรียนปรัชญาและวิทยาศาสตร์ทางการทหารด้วยเรียกว่าเตรียมให้ลูกเนี่ยขึ้นมาเป็นผู้นำอย่างเต็มที่ เป็นสมาชิกพรรคกรรมกรเกาหลีเหนือตั้งแต่อายุ ยี่สิบ แล้วก็เริ่มติดตามคุณพ่อไป ออกงานไม่ว่าจะเป็นการเยี่ยมประชาชนไปฟาร์มต่างๆแล้วก็แน่นอนเลื่อนตำแหน่งขึ้นมาเรื่อยๆในพรรคนะครับปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์เนี่ยตอนนั้นอายุ สามสิบเก้า ก็ได้รับตำแหน่งสำคัญมากมายหลายตำแหน่งเลยครับไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมาธิการทหารกรรมาธิการการเมืองเลขานุการของพรรคและพอ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นี่ชัดเจนครับเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดของกองทัพเกาหลีเหนือ เจ้าหน้าที่ระดับสูงสุดที่เคยอยู่เกาหลีเหนือเนี่ยวังยังยอบหลบลี้หนีออกมาใช่ไหมที่ มา
มาอยู่ที่เกาหลีใต้
ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเกาหลีเหนือเป็นครั้งแรกที่ค่อนข้างจะละเอียดเนี่ย
เขาบอกเลยนะคะบอกว่าคิม จอง อิลเนี่ยรวบอำนาจมากกว่าคุณพ่อซะอีก
อืม
เพราะว่าตัวของนายฮวังยังยอบคนนี้เนี่ยคือเคยทำงานตั้งแต่รุ่นคุณพ่อรุ่นคิม
ครับ
อิลซุงมาจนถึงคิม จอง อิลก็เลยบอกว่าคิม จอง อิลเนี่ยรวบอำนาจมาก ถ้าเกิดว่าใครมีความคิดเห็นที่ต่างออกไปเนี่ยก็จะถูกมองว่าไม่จงรักภักดี
คิม อิลซุงคุณพ่อเนี่ยก็เสียชีวิต หนึ่งเก้าเก้าสี่ นะครับลูกชายก็ขึ้นมาทันทีเกือบจะไม่มีปัญหาเลยเพราะว่าก็ได้วางตัวมาแล้วตลอด ความจริงเกาหลีเหนือเนี่ยมีตำแหน่งนายกรัฐมนตรีด้วยใช่ไหมครับ
มีค่ะ แล้วก็มีประธานสภาด้วยนะคะแต่ว่าเอาเข้าจริงๆเนี่ยคนที่มีอำนาจสั่งการเบ็ดเสร็จเด็ดขาดก็คือคิม
อืม
จอง อิล
คือเลขาธิการพรรคเออตำแหน่งง่ายๆเลยครับแต่ว่ายืนยันใช่ไหมครับว่าลูกชายคนนี้คิม จอง อุนเนี่ยจะขึ้นมาแทน และเป็นลูกคนสุดท้องด้วยใช่ไหม
ลูกชายเนี่ยมีสามคน
อืม
คนนี้เป็นคนที่สามนะคะอายุ
อืม
ยี่สิบแปด ปีค่ะ จบการศึกษาที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ แล้วก็ที่บอกว่าน่าจะเป็นคนนี้ไม่น่ามีอะไรผิดพลาดแล้วเนี่ยก็เพราะว่าที่ผ่านมาเพิ่งจะได้รับปรับตำแหน่ง อยู่ๆก็เป็นนายพลสี่ดาวเลยคือดาวที่หนึ่ง
ครับ ปุ๊บปั๊บเลยนะ
คือดาวที่หนึ่งถึงดาวที่สามเนี่ยไม่รู้
ไม่ต้อง
ไม่ต้อง มาเลยสี่ดาวไปเลยนะคะ แล้วก็ได้เป็นรองประธานคณะกรรมการทหารกลาง ซึ่งเป็นคณะกรรมการที่ใหญ่
อืม
แล้วก็มีตำแหน่งในคณะกรรมการกลางของพรรคด้วย ก็คือเรื่องการเมืองด้วย ก็จะคล้ายๆคิม จอง อิล
ครับ
ตอนที่ขึ้นมาก็คือว่าเดี๋ยวก็มีอำนาจในแง่ของการเมืองไปอยู่ในคณะกรรมการที่สำคัญ และเดี๋ยวก็ทางด้านทหาร อันนี้ก็ทำเหมือนกัน แต่ทีนี้เขาเด็กอะค่ะคุณสุริชัย
นี่
ยี่สิบแปด เอง
ใช่และก็ประสบการณ์ในการการปกครองคนก็ยังดูเหมือนจะไม่มีนี่จะเป็นการท้าทายมากเลยว่าถ้า ท่านผู้นำปัจจุบันเป็นอะไรไปเนี่ยตำแหน่งนี้ให้อยู่แล้วคือเป็นเบอร์สองไม่ว่าจะในพรรคหรือว่าในกองทัพสั่งการได้อยู่แล้วแต่ปัญหาคือสั่งแล้วจะมีคนทำหรือไม่และจะมีความพยายามในกองทัพก็ดีทางการเมืองก็ดีที่จะไม่ยอมรับ ลูกชายคนนี้หรือไม่ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่ที่ต้องวิเคราะห์กันต่อไปนะครับในท้ายที่สุดเนี่ยประเด็นที่สำคัญที่สุดสำหรับเกาหลีเหนือก็คือว่าจะมีการรวมชาติได้ไหมเวียดนามเหนือเวียดนามใต้ก็รวมกัน จีนก็ยังมีไต้หวันแต่ฮ่องกงก็กลับมาแล้ว
เยอรมนี
เยอรมันตะวันออกตะวันตกจะใช้สูตรไหนดี เกาหลีเนี่ยเขาต้องคิดหนักว่าจะใช้สูตรเวียดนามจะใช้สูตรเยอรมันหรือว่าจะใช้สูตรจีนสูตรจีนก็มีหนึ่งประเทศสองระบบ
หรือว่าหลายๆระบบ
อืม <laughs> หลายๆระบบ
<laughs> หลายๆระบบ
ครับ สิ่งที่เขากลัวมากก็คือว่าถ้าเอาแบบเยอรมันเนี่ยจะมีปัญหาเศรษฐกิจหนักหน่วงมาก ทุกวันนี้เนี่ยเยอรมันยังพูดเลยว่าถ้าเขาเลือกได้เขาจะไม่รวมประเทศอย่างนั้นแต่ว่าการรวมเยอรมัน เป็นความบังเอิญมากกว่าถ้ากลับไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่กำแพงเบอร์ลินเนี่ยพังลงมา แต่สำหรับเกาหลีเหนือเกาหลีใต้นั้นเนี่ยสิ่งที่กลัวที่สุดก็คือวันดีคืนดีสมมุติว่าผู้นำเป็นอะไรไปเนี่ยประชาชนคนเกาหลีเหนือวิ่งข้ามชายแดนมา ไม่ต้องมากหรอกครับสักห้าแสนคนล้านคนเนี่ยวิ่งข้ามเข้ามา ปวดหัวตายเลยนะครับเกาหลีใต้ก็ตั้งรับไม่ไหวญี่ปุ่นก็กลัว จีนก็กลัวเพราะจีนนั้นมีพรมแดนติดกันกับเกาหลีเหนือ ฉะนั้นทุกวันนี้ก็มีคำถามแน่นอนครับว่าเกาหลีเหนือเกาหลีใต้จะรวมชาติกันหรือไม่ต้องใช้เวลาอีกนานเท่าไหร่ และคนรุ่นปัจจุบันเนี่ยจะได้เห็นไหมการรวมชาติทั้งหมดนี้ คุณวีนารัตน์คงได้มีโอกาสได้พูดคุยกับคนเกาหลีเหนือแต่เขาคงไม่ตอบคำถามคุณหรอกมั้ง
เขาบอกว่าเขาอยากรวมนะคะแถมบางคนเนี่ยอ้างไปด้วยซ้ำค่ะว่าเป็นนโยบายของประธานาธิบดีคิมอิลซุงผู้ก่อตั้งประเทศเลยใช่ค่ะว่าต้องการจะรวมเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้เข้าด้วยกันเพราะว่าจริงๆก็คือเป็นคนชาติเดียวกันนั่นแหละภาษาก็พูดเหมือนกันนะคะ
อืม ที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยนะ ครับ
วัฒนธรรมการกินการแต่งกายจริงๆก็คือเหมือนกัน
อืมอืม
เพราะฉะนั้นยังไงก็อยากจะรวมกันแต่เขาก็จะบอกนะคะว่าแต่ถ้ารวมกันเนี่ยก็ต้องเป็นประเทศคอมมิวนิสต์นะ
อ๋อใช่
ต้องเป็นการเมืองการปกครองแบบของเขานะซึ่งมันคนละขั้วเลย
เกาหลีใต้บอกรวมได้เหมือนกันแต่ว่ารวมแล้วต้องมาเป็นแบบระบอบประชาธิปไตยแบบเกาหลีใต้
คือใครจะใครจะตกใจใครมากกว่ากันเนี่ยถ้าเกิดว่ามาเห็นเนี่ยคือสำหรับคนเกาหลีใต้ก็คงจะผ่านสื่อบ้างเราก็เห็นว่าสภาพเกาหลีเหนือหรือว่าความเป็นอยู่อะไรเนี่ยเป็นยังไงแต่คนเกาหลีเหนือ
ใช่ครับ
มาเจอแบบ Wonder Girls อย่างเงี้ย Super Junior เข้าไปอย่างเงี้ย
มันถึงต้องค่อยๆทำไง
โอ้โหงงเลยหรือเปล่า
มันไม่สามารถจะปุ๊บปั๊บทำเหมือนกับเยอรมันตะวันออกตะวันตกหรอกเพราะว่าช็อกมากเกินไป การเปลี่ยนแปลงฉับพลันมากเกินไป สำหรับทั้งสองฝ่ายด้วยนะครับฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่อย่าลืมนะครับว่าสถานภาพทุกวันนี้ระหว่างสองเกาหลีเนี่ยยังอยู่ในสภาวะสงครามนะครับที่ลงนามกันเมื่อ หนึ่งเก้าห้าสามเนี่ยเป็นสัญญาหยุดยิงเท่านั้นนะครับไม่ใช่สัญญาสันติภาพ เพราะเส้นขนานที่สามสิบแปดเนี่ยคือจุดที่แบ่ง สองประเทศและต่างคนต่างก็ยังมีฐานตัวเองยืนอยู่เผชิญหน้ากันอยู่ตรงนั้นแหละ
แล้วคนเกาหลีเหนือกับใต้เนี่ยจริงๆเขาก็ไม่ได้มีการติดต่อสื่อสารกันเลยโทรศัพท์ก็ไม่มีนะคะ
ไม่มี
ต่อให้เกาหลีเหนือโทรได้ยังไงก็คือเกาหลีเหนือหรือเกาหลีใต้โทรก็คือไม่มีการติดต่อกันไปรษณีย์ก็ไม่มีนะคะ
ครับ
อีเมลอินเทอร์เน็ตไม่ต้องพูดถึงในเกาหลีเหนือเนี่ยไม่มีอยู่แล้วสำหรับอินเทอร์เน็ตค่ะเพราะฉะนั้นในแง่การ
อืม แต่อืม
เจอกันเนี่ยของคนเนี่ยเวลาเราเห็นว่าโอ้โหถึงขั้น ต้องร้องไห้ขนาดนี้เลยเข้าใจเลยเพราะว่าไม่
อ้าวก็ ไม่มีโอกาสได้ติดต่อกันเลย
ไม่ ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าไม่ไม่เคยได้เจอกันติดต่อยังไม่ได้ติดต่อจดหมายเสียงยังไม่ได้ยินเลย
คุยเสียงก็ไม่เคยได้ยินหน้าก็ไม่เคยได้เห็น ถามว่าผู้นำสองประเทศพบกันไหมพบกันมาแล้วและมีการเจอกันที่เรียกว่า summit กันแล้วอย่างน้อยสองครั้งนะครับก็คือคิม จอง อิลเจอกับคิมแดจุงคิมแดจุงประธานาธิบดีเกาหลีใต้เมื่อปี สองพัน ครั้งที่สองคิม จอง อิลก็เจอกับโรมูยอน สองพัน หนึ่งเก้าเก้าแปดเนี่ยตอนนั้นประธานาธิบดีเกาหลีใต้คิมแดจุงใช้นโยบายที่เรียกว่านโยบายตะวัน ฉายแสง Sunshine Policy Sunshine ก็คือว่าเรามาคบหากันนะโลกมันจะสว่างไสวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ก็ได้แค่นั้นแหละแค่จับมือเป็นข่าวแล้วก็ได้รางวัลโนเบลสาขาสันติภาพด้วยใช่ไหมครับแต่ว่าเรื่องรวมชาติเป็นเรื่องใหญ่กว่าการแค่เพียงเจอกันจับมือกันเท่านั้น เรื่องนี้จึงเป็นประเด็นใหญ่ถ้ารวมกันได้ จะรวมกันอย่างไรรวมกันแล้วผลต่อประเทศอื่นๆเป็นอย่างไรนี่แหละคือสิ่งที่สำคัญสำหรับเราที่ต้องศึกษาเพราะว่าอะไรก็ตามแต่เกิดขึ้นที่คาบสมุทรเกาหลีมีผลต่อความมั่นคง มีผลต่อ เศรษฐกิจและการเมืองของทั้งภูมิภาคและทั้งโลกด้วยครับแต่ว่ายังไม่จบสัปดาห์หน้าเราจะพูดถึงเรื่องที่ลี้ลับกว่านี้อีกนะครับ คือ
เรื่องสายลับ
สายลับ
สายลับเกาหลีเหนือแล้วก็การลักพาตัวค่ะ
อืม
จะมีข่าวออกมาเรื่อยๆนะคะว่าเอ๊ะคนหายโดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุค เจ็ดสิบ แปดสิบ แล้วก็จริงๆประเด็นนี้เนี่ยก็คาราคาซังมาจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ
ครับ อืมฉะนั้นอาทิตย์หน้าเราจะไป เอาเรื่องจริงที่เหมือนนิยายยิ่งกว่านิยายว่าด้วยเรื่องสายลับเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ วันนี้เวลาหมดแล้วครับคุณวีณารัตน์กับผมลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ